คุณผู้ชมครับ ขณะนี้เรากำลังเดินทางกันไปสู่ บุรีรัมย์มาราธอนครับทุกคน แวะกินข้าวทุกคนตอนนี้เป็นบ่ายสามสิบเก้าแล้ว ก็ใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับ ทีมงานเราจำว่างพี่ กะเพราหมูกรอบไข่ดาวเลยนะอันนี้อะไรอ่ะอะไรอ่ะโอ้ยหมูกรอบไข่เจียวอ่ะนั่นอะไรอ่ะนั่นแหละ
ไข่ดาวอะไรวะหมูอะไรสักอย่าง
หมูกระเทียมอ่ะโอ้โหแล้วนั่นอะไรวะนั่นอะไรวะ
กะเพราเครื่องในไก่ฮะ
เอาข้างในไก่โจ้คนคนผมก็สิบสามคนนะครับโจ้กันอยู่ครับเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนทุกคนเดี๋ยวก็ถึงที่พักแล้วเดี๋ยวถ่ายดูอีกทีนะ โอ้แดดแดดแดดตะโกนเลย ไปไปไปกันต่อ แล้วก็เข้ามาถึงที่สนาม ช้างแล้วครับทุกคนนี่นะครับบรรยากาศหน้าสนามเราอยู่บนรถตู้อยู่นะครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างผมจะถ่ายงาน Expo ให้ดูนะฮะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อ่าเพื่อนๆแล้วมาถึง งาน Expo นะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในมันมีอะไรขายบ้างนะครับ ไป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  งาน บุรีรัมย์ Expo นี่เอา ไป อันนี้ทีมงานเราครับหมอดิ้งไทม์ คุณ พีเคไทม์และแชมป์ว่างเพื่อนๆ ไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะฮะ นี่ก็หมวก แข่งอ่ะ กีฬาเพื่อน เออมีรองเท้าวอริก นี่ นะฮะ เฮ้ยอยากได้เสื้อเสื้อวอริกสวยเพื่อนต้องเสื้อสวยว่ะ เสื้อบุรีรัมย์ปีเก่าเพื่อนดูเนี่ยเสียงดังเลยนะ เออมีเสียงสีขาววิ่งทุกปีทุกปีนะเพื่อนมีขายทุกปีเลย ไปดู เข้าไป เฮ้ยตัวเขามีอะไรกันอะ มีอะไรกันไม่รู้โหเสียงดังโคตรโคตร บูธอะมิโนไอเตอร์ครับอะมิโน ได้มือซื้ออะไรมาเนี่ยเพื่อนฮะ โหนะหมุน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 แรงจัดดูดิ ต้องล้อ ไม่ได้แรงหมุนแรง พอแล้ว ยามาฮ่าเพื่อนๆโหทางนี้ทำอะไรโยนโยนโยนแหวนโยนแหวน โยนแหวนครับ เพื่อนๆฝั่งนี้ก็จะมีเสื้อผ้า หมวกพวกเกียร์ นะครับต่างๆใส่นะฮะเดี๋ยวดูกันว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะถามทีมงานพวกพี่ก่อนนะไปไหนกันไม่รู้เนี่ย พี่ไก่ดีครับ
ได้อะไรยัง
ได้ ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าเพื่อนๆก็มันจะเป็นร้านเสื้อผ้าร้านเกียร์เยอะแยะนะครับ อันนี้บีอิงครับ บูธบีอิงมาเปิดจะมีรุ่นนิรันดร์ด้วยนะเพื่อนๆไม่รู้ว่าเพื่อนผมมาเอาไปหรือยัง นี่นะครับ วิ่งสนใจไหมวิ่ง ลองได้นะนี่นะครับโอ้ยวิ่งระเบิดสวัสดีครับก็จะมีรุ่น Elite ด้วยนะคุณนิรันดร์วันนี้มีขายที่นี่นะครับรุ่นใหม่ของเขานะครับวิ่งนิรันดร์ สีขาว สีขาวว้าวๆเลย น่าลองเหมือนกันนะฮะ เป็น อีกบูธหนึ่งนะฮะ จะมีบุ๊กเซอร์รี่ นาฬิกานะมีโครอสด้วยเพื่อน นี่บูธโครอส โครอสเพสสามตัวใหม่เพสโปนะนี่เพสโปเพสโป อยากเปลี่ยนเหมือนกันแต่เก่งวงเก่งวิ่งก็มีนะเพื่อนๆสี่ร้อยกว่าบาทนะครับ ที่ร้านเยอะว่ะ เดี๋ยวผมหาพวกพี่สัตว์พวกพี่อู๋ไม่รู้ไปอยู่ร้านไหนฮะ คือแกลืมเอากางเกงวิ่งมา ร้านเจลถุงเท้าครับ ใครลืมถุงเท้าซื้อในงานได้เพื่อนๆในงาน Expo มี อันนี้ก็มีนะครับร้านเสื้อผ้าเสื้อวิ่งต่างๆ ก่อนกีฬา เสื้อผ้าใส่วิ่งใครลืมก็มาซื้อในงาน Expo ได้นะ นี่มีในร้าน เสื้อสวยว่ะเพื่อนๆเสื้อผู้หญิงหรือเสื้ออีลิทนะ นี่สวยเลย ก็ตรงฝั่งนู้นมันจะมีเล่นเกมด้วยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าผมไม่ได้ไปยืนต่อเล่นนะเพราะว่าคนเยอะนะครับ ฝั่งนี้มันก็จะมีพวกเสื้อผ้า ชุดใส่วิ่งขายอยู่นะครับใครที่ลืมมาก็ มาซื้อได้นะฮะพอวิ่งพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมมาวันที่ เอ่อยี่สิบสี่นะครับพอวิ่งพรุ่งนี้ยี่สิบห้าใช่ไหมหรือใครไม่มาก็มาซื้อพรุ่งนี้เลยแล้วก็วิ่งเลย ครับ เนี่ยนะครับ เสื้อก็มีเพื่อนๆเสื้อกางเกงเยอะเลยมีเลือกเยอะเลย นี่นะครับถุงเท้าเจลสเปรย์ นะครับ มีถึงนู่นเลย มีออกมาตรงนะครับแล้วก็ มีอีกเพื่อน บูสเจลบูสรองเท้าก็มีนะครับนู่นนะรถชู ต่อไปทางนู้นก็มีอีกนะฮะ เพียบเพียบ เออเพียบดูเท้ามี มือสองใครไม่มีรองเท้าใครลืมรองเท้ามา ซื้อได้เลยที่นี่ ลองแล้วใส่กันไปเลยครับเผื่อลืมรองเท้ามานะครับ โอ้ยของขายเยอะดีจริงๆเลยเพื่อนๆ เกงชุดวิ่งอ่ะเยอะเลยครับ เอาง่ายๆทุกคนใครลืมก็ แวะมาซื้อได้ครับ ลืมมาชุดมาอะไรมาหรือจะมาเปลี่ยนที่นี่ อันนี้ไม่รองเท้าวิ่งด้วยเพื่อนๆเฮ้ยดูดีไปนี้ด้วยเลยเพื่อนดูตัวสีเดียวเบาชิบหายเลยอันนี้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่สิ คืออีโวเพื่อน อีโวอีโว โอ้ my god เอาเอา ดู โปรสีด้วยสีอีคิเดน นี่เพื่อนดูอ่ะ นี่โอ้โหใครไม่มีรองเท้าอันนี้ เอส แอล อี โว เอส แอล อันนี้ Evo Evo อ่าอันนี้เป็น Evo อ่ะไหนดูโปรซีหน่อยสีที่เดิน ก็ก็ยังมีน้ำหนักอยู่ด้วย โอ้สัมผัสดี อ่า รองเท้าขาย นะฮะ อันนี้มีเจลชิมด้วยของ บูธของอะไรเนี่ยนี่ครับ วีพาววีพาวเพื่อนๆบูมสปอตเพื่อนๆบูธบูมสปอตเสื้อสวยสัตว์อ่ะ นี่นะ ใครไม่มีเสื้อก็แวะมาซื้อเสื้อก่อนได้เพื่อน หลายราคาลองสีเขียวสีแดงสวยนะ อืมนะ อันนี้ก็เป็น <coughs> บูธสปอร์ตเหมือนกันนะครับ เสื้อสวยด้วยอ้าวเจอพี่สัญชัยด้วยนะครับพี่สัญชัย พี่สัญชัยก็มีคนขอถ่ายรูปอยู่ <coughs> พี่สัญชัยสวัสดีนะครับพี่สัญชัยครับพี่สัญชัยสวัสดีครับถ่ายรูปอยู่ครับแต่เราไม่ถ่ายรูปพี่นะครับเราถ่ายวิดีโอ <laughs> สวัสดีครับพี่สัญชัย yes เจอแล้ว นี่ทุกคน คือผมใช้ มือถือถ่ายนะเพื่อนๆเพราะว่า เพื่อนแชมว่างลืมเอาโกโปรมา เสียงแหบด้วย เนี่ยก็มีเสื้อผ้าขายเยอะมากเลยเพื่อนเห็นแล้วแบบอยากจะช็อปเหลือเกิน เอพิกบีท นี่นะครับ รุ่นแรกลดราคาเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเท่านั้นเพื่อนๆเนี่ย รุ่นหนึ่งนะรุ่นหนึ่งนี่ลดราคา เหลือเก้าร้อยเก้าสิบบาทเองในงาน โคตรสมโก้มากเพื่อนๆนี่ก็จะมี บูธสักนี้ครับลด สามสิบถึงห้าสิบเพื่อนๆลดแหลกลดแหลกมาวิว เว็บรันเนอร์นะครับใครสนใจแวะดูได้น็อกน็อกนะครับแว่นตา ก็มาเหมือนกัน ใครอยากได้แว่นไม่มีแว่นใส่ ก็หมดแล้วเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะมี ร้านรองเท้าแล้วหมดแล้วนะฮะ นี่ สักครู่ไหม นี่ครับร้านรองเท้า วันแล้วถ้าไม่มีรองเท้ามาก็มาซื้อเอาที่งานได้นะเพื่อนๆอ่ามีองมีไม้มีหมดอ่า อ่าเราก็เจอเพื่อนพี่เชียงใหม่แล้วครับนี่ก็เข้าไปลองสินค้ากันอีกแล้วครับ อ่าเพื่อนๆพี่ๆเรา เฮ้ยพี่ทำอะไรกันวะพี่อ่ะเฮ้ย <laughs> พวกพี่อะไรกันเนี่ย
ใหญ่ไป
ที่มันเอาเสื้อผ้ามาจากบ้านกันนะฮะ ลองกันแล้วครับ สวยสวยพี่ นี่พี่ฉาดใส่กางเกงแล้ว
สวยไหมได้นะ
โอเคเลยพี่ ไปโผล่ตรงนั้นเนี่ยดูดิ
อ๋อ เอ็กซ์ แอล เท่ากันเท่ากัน
สีส้มสวยอ๋อเมื่อทุกคนเราจะกลับโรงแรมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวพักผ่อนนะฮะ เพื่อนดูโหอลังการงานสร้างมากสำหรับงาน Expo บุรีรัมย์มาราธอนนะครับ
โอ้
โอ้ยกูดูไฟดิไฟรถตู้ผมดิ <laughs> โอ้ย
ตั้งใจมาวิ่งกันเต็มที่ครับ คืนนี้ขาขวดกันพอดี
ก็ยังไม่ได้วิ่งเลยเพื่อนๆทุกคน นี้ชวน <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมนะครับ อ่าเรามาถึงโรงแรมนะครับเพื่อนๆคนก็วือหวาฮือฮากันดูครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปบนที่พักแล้วนะครับ นี่นะครับ The Crystal Hotel นะครับ นี่เราพักที่นี่สองคืนนะครับ ก่อนจะไปวิ่งการพรุ่งนี้ เนี่ยทีมงานนั่งเปื่อยกันด้วย เปื่อยกันสุดๆ เดินไปแมคโครกับพี่ไป ไปแมคโครไหม เอาไปบีคิวไปแมคโครไหม เออนะ เดี๋ยวค่อยเดินเดี๋ยวค่อยลงมาก็นี่ครับมีร้านอาหารมีร้านอาหารด้วยนะครับ
ตรงนี้จะเป็นห้องโต๊ะปูนนะครับ
โอ้นี่มีโต๊ะพูด้วยพี่โฟก วนผมวางนี่มีโต๊ะพูด้วยนะโรงแรม มาดผมไม่ได้นอนกันละคืนนี้ มีสระด้วย เพื่อนๆมีสระว่ายน้ำด้วยนี่ เราตามพี่เขาไปนะครับ
ฟิตเนสชั้นสองนะครับ
ฟิตเนสชั้นสองด้วยทุกคนตรงนี้มีสระด้วยแต่ว่าสระน่าจะไม่เล่นไม่ได้แล้วมืดแล้ว ไปเพื่อน นี่เรากำลังจะเดินไปห้องกันนะครับ อ่าเพื่อนเราก็มาถึงห้องพักเราแล้วนะครับ ชั้นสี่เพื่อนๆดูโอ้ โคตรเจิบเลย นี่ก็พักผ่อนเต็มที่นะฮะแล้วก็ พรุ่งนี้ก็จะ ไปเตรียมตัวไปวิ่งกันนะฮะนี่นะครับข้างล่าง ว้าวมีสระด้วยแต่ว่าไม่รู้เล่นหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองเล่นไปดูมีฟิตเนสด้วย มีโต๊ะพูลด้วยเพื่อนๆ โอ้โคตรแจ่มอ่ะดู อืม ก็มีชากาแฟนะครับให้ดื่มนะครับตอนเช้านี่นะมีให้ด้วยทุกคนนี่ก็ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนโอ้โหฟิวดีมากห้องน้ำไง นี่นะครับชักโครก จะมีผ้าขนหนูให้นะฮะ นี่นะครับ ที่อาบน้ำก็จะเป็น shower นี่อันนี้โอ้โรงแรม มีฟิตเนสมี sport club มีโต๊ะพูลมีโซนอาหารนะครับ ที่นี่มีรวมอาหารเช้าเพื่อนๆอาหารเช้า ตอนหกโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวต้องลงไปกินนะฮะ อืมช่วงวิ่งงานอาจจะราคาถูกกว่านี้นะครับ ตอนนี้ผมมาจอคืนละสองพัน สองพันเท่าไหร่นะเธอ สองพันสองประมาณสองพันสองเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ก็กิจกรรมสันทนาในโรงแรมกันเพื่อนๆก่อนพี่ตีปิงปองฮะนะฮะดูครับ
แค่ปลายเท้าเราบุ๊บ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 ใช่ไหมใช่ไหม
ครับเราก็ meeting นิดหน่อยครับ
แม่งวิ่งไปทางทางมีแยกไฟ
แล้วเราวิ่งเอ่อกลางคืนนะครับ เราก็
เรานักบอลเราจะ
เนี่ย meeting ปาร์ตี้กันได้ครับปาร์ตี้เบาๆครับเพื่อน
เราจะ sprint เนาะเราใช้ปลายเท้าอย่างเดียวนะวึดวึดวึดแล้วแบบ
เล็กๆหน่อยๆดูครับ เมามันมากเลยนะฮะ
ต้องรีบอะนะ
ก็เดี๋ยวไง
หลังๆนี่เนี่ย
เจอกันพรุ่งนี้นะฮะ
นักวิ่งกับนักบอลมันคนละอย่างกัน
ตอนหกโมงเย็นนะฮะใน race นะครับ ก็ชิวๆครับวันนี้ไม่เอา content ครับเอ้ยไม่เอาไม่เอา พี บี เอา content นะครับ
ทีมดีหมดเห็นไหมยกเว้นท่านประธานคนเดียว
ขอตัว จิบเก๊กฮวยเย็นก่อนนะครับ
ผมมันมาในยุคที่ต้องดังด้วยลูกศิษย์แล้ว
เจอกันใน race พรุ่งนี้
I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?